ล่าสุดเนี่ยทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐก็แสดงความไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ค่ะที่ Apple เนี่ยไปผลิตอยู่ที่อินเดียนะคะคือเขาเนี่ยอยากจะให้การผลิตเนี่ยไปอยู่ที่สหรัฐนะคะ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ได้แจ้งต่อทิม คุกค่ะ ซี อี โอ ของ Apple ว่าเขาไม่ต้องการให้บริษัทผลิตสินค้าในอินเดีย หลังจากบริษัทต้องการกระจายการผลิตออกจากจีน พร้อมกับเรียกร้องให้ Apple เนี่ยหันมาผลิตสินค้าในสหรัฐแทนค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ระบุนะคะว่าเขาเนี่ยคุยกับทิม คุกที่ประกาศลงทุนในสหรัฐ ห้าแสนล้านดอลลาร์ แต่ตอนนี้กลับจะผลิตสินค้าในอินเดีย ซึ่งเขาไม่ต้องการเช่นนั้นค่ะ ก่อนหน้านี้ Apple ก็ส่งสัญญาณเพิ่มการผลิตสินค้าในอินเดีย โดยมีเป้าหมายจะผลิต iPhone ให้ได้ร้อยละยี่สิบห้า ของทั้งหมด ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อลดการพึ่งพาการผลิตในจีน ซึ่งปัจจุบันมีสัดส่วนประมาณร้อยละเก้าสิบ ของการผลิต iPhone ทั้งหมด Apple ใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้างห่วงโซ่อุปทานในจีนค่ะ แต่ก็มองไปที่ประเทศอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเวียดนามและก็อินเดีย ทั้งนี้ผู้นำสหรัฐแสดงความคิดเห็นดังกล่าว ระหว่างการหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการค้ากับทางการอินเดีย ประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะกล่าวว่า อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราภาษีศุลกากรสูงที่สุดในโลก และอินเดียได้เสนอข้อตกลงกับสหรัฐ โดยเต็มใจที่จะไม่เรียกเก็บภาษีศุลกากรจากสหรัฐเมื่อต้นเดือนเมษายนประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศภาษีตอบโต้ทั่วหน้ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เขตเศรษฐกิจทั่วโลก และอินเดียก็เผชิญอัตราภาษีที่ร้อยละยี่สิบหก และอยู่ระหว่างการยกเว้นชั่วคราวจนถึงเดือนกรกฎาคม ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็มองค่ะว่าเป็นไปได้ยากที่จะย้ายการผลิต iPhone กลับไปยังสหรัฐ เนื่องจากราคาของผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายค่อนข้างจะสูง ซึ่งประเมินกันว่าต้นทุนของ iPhone เนี่ยน่าจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์หากว่าผลิตในสหรัฐค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ